หคังคาไปยานละวักหมวดว่าด้วยคังคาไปยาน1นึ่ถึง12คังคาณาทีอาทิสุตตะทวาทศกะว่าด้วยพระสูสิบสองสูตรมีอังคาาทีสูตรเป็นต้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีนบาไปสู่ทิศปราจีน ลาไปสู่ทิศปราจีนแม้ฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อเจริญสติปทานสี่ประการทำสติปทานสี่ประการให้มากย่อมน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานภิกษุเมื่อเจริญสติปทานสี่ประการทำสติปทานสี่ประการให้มากย่อมน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพาน โอนไปสู่นิพพานอย่างไรคือพิสุในธรรมวิน,นัยนี้ 1. พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติคาจัดอภิชาและโทมนัสในโลกได้ภิกษุทั้งหลายภิษุเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ประการทําสติปัฏฐานสี่ประการให้มากย่อมน้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานอย่างนี้แหลเพึ่งเพิ่มข้อความต่อจากนี้ไปให้พิดาร คางคานาทีอธิสุตตะทวาทศกะที่1นึ่ถึงสิบสองจบคางคาปิยารวักที่6จบรวมพระสูตรที่มีในวร์นี้คือ 1. นึ่งปฐมปาจีนีนสูตรสองถึงหทุติยาที่ปาจีนินสุตตะจตุกะ 6. กฉัฏฐปาจีนินสูตร 9. พฐมมาสมุทะนินสูตร 8- ปดถึงสิองทุติยาที่สมุทะนินสุตตะปัญจกะเจ็ดอปมาทวักหมวดว่าด้วยความไม่ประมาทหนึ่งถึงสตถาคตาทิสูตรว่าด้วยพระตถาคตเป็นต้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีเท้ามีสองเท้ามีสี่เท้าหรือมีเท้ามากก็ตามพึงเพิ่มข้อความต่อจากนี้ไปให้พิสดารตถาคตาทิสูตรที่หนึ่งถึงสิบจบอัปมาทวักที่เจ็ดจบรวมพระสูตรที่มีในวักนี้คือ 1. นึ่ตถาคตะตสูตร 2. ประทะสูตร สากูตะสูตรสมูลสูตรหสารสูตรหกวสิกะสูตรเราชาสูตรแจันทิมะสูตรเสุริยะสูตรสิวัฏสูตรแปพละกรณนยวัค หมวดว่าด้วยอุปมาด้วยการงานที่พึงทำด้วยกำลัง1นึถึงพลาธิสูตรว่าด้วยอุปมาด้วยการงานที่พึงทำด้วยกำลังเป็นต้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายการงานที่พึงทำด้วยกำลังทั้งหมดพึงเพิ่มข้อความต่อจากนี้ไปให้พิสดารพลาทิสูตรที่หนึ่งถึงสิจบ พระกรณียวัคที่8จบรวมพระสูตรที่มีในวรรนี้คือ 1. พระสูตร 2. พีชะสูตร 3. นาคสูตร 4. รุกขสูตร 5. กุมภสูตร 6. สูกะสูตร 7. อากาศสะสูตร 8. ปมฐมเมฆสูตร 9. ทุติยะเมฆสูตร สินาวาสูตรสิบเออาคันตุก,กะสูตร 12. นาทีสูตร 9. เอสนาวักหมวดว่าด้วยการสแสวงหาหนึ่งถึงสิเอสนาทิสูตรว่าด้วยการสแสวงหาเป็นต้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย การสแสวงหาสามประการนี้การสแสวงหาสามประการอะไรบ้างคือ 1. การสแสวงหากาม 2. การสแสวงหาพบ 3. การสแสวงหาพรหมจัรทร์พึงเพิ่มข้อความต่อจากนี้ไปให้พิสดารเอสนาทิสูตรที่หนึ่งถึงสิบจบเอสนาวักที่เก้าจบรวมพระสูตรที่มีในวักนี้คือ หเอสนาสูตร 2. วิทาสูตร 3. อามสวะสูตร 4. ภ่ะสูตร 5. ทุกขตาสูตร 6. ขีลสูตร 7. จมลสูตร 8. นีคสูตร 9. เวทนาสูตร 10. ตันหาสูตร 11. ตัศินาสูตร สิบโอคะวักหมวดว่าด้วยโอคะหนึ่งถึงสิบอุทธรรมภากคิยาทิสูตรว่าด้วยอุทธร,รมภากิยะสังโยชน์เป็นต้นพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายอุทธร,รมภากิยะสังโยชน์สังโยชน์เบื้องสูงห้าประการนี้อุทธร,รมภากิยะสังโยชน์ห้าประการอะไรบ้างคือหนึ่งรูป,ปราคะ สองอรูป,ปราคะสามมานะสี่อุทจจะห้าอาวิชชาอุทธ,ธรรมภาคียสังโยชน้าประการนี้ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ประการเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุทธรรมภาคียสังโยชน้าประการนี้สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง เือพิสุในธรรมวินัยนี้1พิจารณาเห็นกายในกายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติกําจัดอภิชาและโทมนัสในโลกได้ 2. พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย 3. พิจารณาเห็นจิตในจิต 4. พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ กำจัดอภิชาและโทมนัสในโลกได้ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงเจริญสติปัฏฐานสี่ประการนี้เพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละอุทธมามภากคียสังโยชน์ห้าประการนี้อุทธรมภาคียทิสูตรที่หนึ่งถึงสิบจบบัณฑิตพึงขยายสติปัฏฐานสังยุตให้พิสดารเหมือนมัคคสังยุต โอคะวักที่สิบจบรวมพระสูตรที่มีในวักนี้คือ 1. โอคะสูตร 2. โยคะสูตร 3. อุปาทานาสูตร 4. คันทะสูตร 5. อนุสยะสูตร 6. กามคุณสูตร 7. นีวรณสูตร 8. อุปาทานาขันทสูตร 9. โอรัมภาคิยสูตร10อุทธร,รมภาคิยสูตรสติปธานสังยุตที่สามจบ